ไทยจำเป็นต้องเจรจาเพื่อ พิจารณาการนำเข้าสินค้าเพื่อรักษาสมดุลทางการค้าในรอบนี้ และรัฐบาลนะครับทั้งท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีครับที่รับผิดชอบในการเจรจาต่างก็ประกาศกันมาแล้วครับว่าประเทศไทยจะนำสินค้าการเกษตรเพื่อแลกการเจรจาในการลดกำแพงภาษีของสหรัฐแต่ผมขออนุญาตเสนอครับเพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาให้รอบด้านเพราะภายหลังจากการเจรจาหากประสบความสำเร็จการพิจารณานำเข้าสินค้าทางการเกษตรอาจกระทบกับเกษตรกรบ้านเราซึ่งรัฐบาลนะครับต้องเตรียมออกมาตรการช่วยเหลือดูแลไปพร้อมกันและสะท้อนถึงปัจจัยความจำเป็นที่ให้ชัดแจ้งรวมถึงความช่วยเหลือที่ชัดเจนนะครับต่อพี่น้องประชาชนในภาคเกษตรกร ผมกำลังหมายถึงการที่จะนำข้าวโพดที่รัฐบาลจะเลือกใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการเจรจาในครั้งนี้ครับปัจจุบันนะครับผู้ประกอบการรายใหญ่ด้านการผลิตอาหารสัตว์ในประเทศไทยนะครับมีความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ8ล้านตันนะครับในทุกปีนะครับพื้นที่เพาะปลูกในประเทศปลูกได้ราว4ล้านตันมีการนำเข้า2ล้านตันนะครับที่เหลือใช้อย่างอื่นผสม วันนี้ เรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านสิ่งเหล่านี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่า เราปลูกไม่เพียงพอต่อความต้องการใช่ครับ และเรามีการนำเข้าครึ่งต่อครึ่ง จากปริมาณการเพาะปลูกในประเทศแต่สิ่งที่มันไม่แผ่วเลยครับคืออะไรครับปัญหาจากการเผาครับส่งผลกระทบด้าน PM 2.5 จากประเทศเพื่อนบ้านที่เราซื้อมาปัญหาหมอกควันทำลายชั้นบรรยากาศกระจายไปทั่วทั้งภาคเหนือของประเทศไทยครับท่านนายกรัฐมนตรีเคยประกาศว่าจะไม่รับซื้อพืชไร่นะครับที่เกิดจากการเผาทุกกรณีนี่เป็นทางออกจากปัญหาครับไม่รับซื้อเป็นการส่งสัญญาณชัดๆถึงมาตรการตอบโต้ที่เข้มข้นว่าเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องอากาศสะอาดโดยไม่ซื้อนะครับไม่นำเข้าสินค้าจากการเผา 100% มาดูตัวเลขกันบ้างครับท่านประธานมูลค่าการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนะครับกำหนดราคาอยู่ที่ 8 ถึง 10 บาทหรือประมาณ 34,000 ล้านบาทในฤดูเก็บเกี่ยวเวลาเรานำเข้านะครับผู้ประกอบการรับซื้อแพงกว่าต้องมีพิธีศุลกากรด้วยนะครับประมาณกิโลละ 11 ถึง 12 บาทไม่รวมลักลอบหรือนำเข้าประมาณ 22,000 ล้านบาทขึ้นไปนะครับหากแต่การเจรจานำเข้าจากอเมริกาในราคากิโลละ 4-5 บาทนั้นย่อมทำให้ผู้ประกอบการได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชดเชยในส่วนที่ขาดแคลนจากการปลูกในประเทศในราคาต้นทุนที่ต่ำ เพียง 9,000 ล้านบาทอันนี้ผมคิดว่าเป็นยอดอันนี้ผมคิดจากการนำเข้ายอดเดิมนะครับแต่คำถามคือ ท่านรัฐมนตรีตั้งเป้าไว้ว่าจะนำเข้ามากถึง4ล้านตันนั่นมันจะกระทบไปถึงข้าวและมันสำปะหลังครับที่จะไม่สามารถนำมาผลิตอาหารสัตว์ได้เลยส่วนต่างจากการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเทียบกับอเมริกา มูลค่าสูงถึง 15,000 ล้านบาทตัวเลขนี้คิดที่2ล้านตันนะครับแต่ถ้าคิดที่4ล้านตันมูลค่าจะเท่ากับ 44,000 ล้านบาทส่วนต่าง 26,000 ล้านบาทนี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อสารผ่านท่านประธานครับฝากไปยังรัฐบาลก่อนจะเปิดโต๊ะเจรจา นั่นคือการดูแลและเยียวยาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรในประเทศนะครับย้ำว่าในประเทศ ผู้ที่ไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่อย่างใด ในการทำให้เกิดวิกฤต ในครั้งนี้ปัญหาใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดคือระบบโลจิสติกส์ครับ ภาระด้านการขนส่งสินค้าจากพ่อค้าคนกลางและค่าความชื้นที่ถูกหัก ขออนุญาตยกตัวอย่างครับจังหวัดตากบ้านผมเนี่ยปลูกข้าวโพดทุกอำเภอครับ มีพี่น้องที่อยู่ห่างไกลนะครับถูกกำหนดราคารับซื้อต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ไร้มาตรการช่วยเหลือขาดหน่วยงานดูแลไม่มีมาตรการเยียวยานะครับหากส่วนกลางประกาศราคารับซื้อที่8บาทนะครับอำเภอพบพระจังหวัดตากอยู่ที่5บาท อำเภอท่าสองยางนะครับอยู่ที่4บาทเศษๆอำเภออุ้มผางหนักเลย3บาทหรือ3บาท50ตังค์ นี่ยังไม่รวมการถูกหักเมื่อตรวจวัดความชื้นอีก รูดข้าวโพดเสร็จนะครับเปิดโทรศัพท์ดูราคานะครับเห็นราคากลางนะครับเขาก็เข้าใจครับว่ามันมีต้นทุนในการขนส่ง มีระยะทางเป็นตัวแปรแต่เมื่อเราเห็นตัวเลขครับเห็นถึงความได้เปรียบเสียเปรียบเห็นถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับจากต้นทุนการนำเข้าที่ลดลง ท่านช่วยเจรจากับผู้ประกอบการรายใหญ่ครับ ให้ดูแลอำนวยความสะดวกกับเกษตรกรผู้ปลูกได้หรือไม่จากการประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะครับในฤดูเก็บเกี่ยวและรับซื้อข้าวโพดนะครับยังอนุญาตให้ผู้ประกอบการนะครับย้ำนะครับในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยให้สามารถนำเข้าพืชอื่นมาผสมเพื่อลดต้นทุนได้อีกผลนี้คือการนำเข้าข้าวสาลีข้าวบาเล่นะครับเพราะมีราคาถูกแม้จะให้ผสมได้ไม่เกิน 25% ก็ตาม นี่เป็นอีกปัจจัยครับที่ทำให้ราคาข้าวโพดในประเทศถูกกดให้ต่ำลงแถมยังจะมีการยกเลิกมาตรการนี้อีกคำถามครับหากมีการเจรจาเรื่องการนำเข้าข้าวโพดแล้วนะครับมาตรการ3ต่อ1นี้จะยังมีอยู่หรือไม่รัฐเจรจาสำเร็จนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้ผลิตอาหารสัตว์และปศุสัตว์ เพราะมันจะช่วยลดต้นทุนอย่างมหาศาลครับให้กับกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่มีไม่กี่บริษัทในประเทศนี้เองแต่กลุ่มที่เสียประโยชน์ครับหนีไม่พ้นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดในประเทศไทย ที่หวั่นว่าจะเกิดราคาตกต่ำและเกรงว่าแม้จะนำเข้าจากสหรัฐก็ยังคงมีการลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่ดีสิ่งที่อยากเสนอแนะต่อรัฐบาลนะครับเพื่อให้เกิด สมดุลผลประโยชน์คือหากรัฐจำเป็นที่จะต้องนำเข้าข้าวโพดจริงๆรัฐต้องเป็นผู้นำเข้าหลักเพื่อควบคุมปริมาณ นะครับเอกชนที่ใช้ข้าวโพดนำเข้านี้ที่ได้รับผลประโยชน์ต้องจ่ายนะครับเราเรียกว่าค่าพรีเมียมเข้ากองทุนครับ นำเงินจากกองทุนนี้ไปชดเชยให้กับเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดตามราคาเป้าหมายที่รัฐประกาศและจะต้องไม่น้อยลงไปกว่าราคาเดิมที่เป็นอยู่นะครับรัฐบาลต้องควบคุมการป้องกันการลักลอบนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้มาซ้ำเติมเกษตรกรในประเทศรัฐควรกำกับนะครับให้บริษัทรับซื้อนะครับไปตั้งไซโลในจังหวัด ที่เพาะปลูกที่เคยรับซื้อเพื่อลดค่าขนส่ง ให้กับเกษตรกรนะครับ ให้บริษัทเป็นผู้แบกรับค่าขนส่งเพื่อพยุงราคารับซื้อในแต่ละถิ่นที่ปลูกให้มีราคาที่มันฟังแล้วลื่นหูครับให้มันฟังแล้วราคามันไม่น่าเกลียดจนเกินงามเป็นไปไหมครับที่หน่วยงานรัฐนะครับที่มีทั้งเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด เครือข่ายสหกรณ์เพื่อการเกษตรนะครับจะช่วยหามาตรการมาลดความชื้นให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ไม่ให้ถูกหักให้มีลานตากมีเครื่องอบไล่ความชื้นมีการควบคุมราคาเม็ดข้าวโพด ให้เหมาะสมและเป็นธรรมอย่าปล่อยให้กลุ่มบริษัทที่ได้ประโยชน์จากการนำเข้านี้เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรที่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับที่มันแพงเกินจริงอยู่ จากบริษัทเหล่านี้มาตรการช่วยเหลือนะครับที่ต้นน้ำเลย ทำให้เป็นระบบกึ่งตลาด กึ่งสวัสดิการรัฐนะครับที่ตอบโจทย์ทั้งต้นทุนปศุสัตว์และรายได้ของเกษตรกรสุดท้ายครับหากรัฐบาลจริงใจต่อชาวไร่ข้าวโพดรัฐต้องสร้างกลไกการควบคุมที่เข้มข้น ทั้งเรื่องการลักลอบนำเข้า การบริหารกองทุนการจ่ายเงินเยียวยาชาวไร่ข้าวโพด และประเมินต้นทุนอย่างแม่นยำและที่สำคัญที่สุดครับ ต้องปกป้องผลประโยชน์พี่น้องเกษตรกร ไทยเป็นหลักเลยนะครับด้วยหัวใจที่เป็นหลักเลยนะครับขอบคุณครับท่านประธาน